จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาพบกับจ๋าคือเก่านะคะ วันนี้พามาซีดเบ็ดค่ะพี่น้อง บรรยากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ สิบหกองศา บรรยากาศดีดีค่ะ แดดเปรี้ยงๆค่ะพี่น้อง ฝรั่งก็มาซีดเบ็ดค่ะ อยู่มุมพุ่นค่ะ มากับเพื่อนบ้านค่ะ สองสาว สองหนุ่มนะ นั่นค่ะบรรยากาศสวยงาม ทารุ่นทารุ่นค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิได้ปลาหยังบ่คะเพิ่น มื้อนี้ทำมาลุ้นกันค่ะ ฟังทางกับถนนคือเก่าค่ะ ห้วยเก่า ยามเก่าผู้เฒ่าอันได้แล่นบ่ค่ะเพิ่นว่า รอลุ้นรอลุ้นกันค่ะ กำลังเอาเบ็ดลง อะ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  ซักซ้อมซักซ้อม มึงจังยังคือปลามันดึงเบ็ดค่ะ หรือมันคิดหลาย ลุ้นค่ะลุ้น มันล่ม Oui, Martine, je crois. Non, c'est le vent.
Calme.
ลมค่ะลมพัดวีวีอยู่ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันค่ะ ไล่ตาแล้ว ปลาหลายอยู่ค่ะ แต่ว่ามันสิออกมากินเหยื่อบ่ รอลุ้นกันต่อไปค่ะ กลับมาเบิ่งกันค่ะ แล้วพี่น้อง ปลาตัวแรกค่ะ ปลาตัวแรก บ่แม่นเจ้าของได้ เพิ่นได้ค่ะ เพิ่นเอาให้ <laughs> จะกลับมาพ้อกันค่ะ ฟ้าไปตกปลาค่ะ โอเค นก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  พี่น้องเบิ่งนก พี่น้องเบิ่งนก เอามามา ซิดปลากะอันเพิ่นเอาให้ค่ะ ฝรั่งเพิ่นบ่กินปลา เพิ่นซิดได้เพิ่นก็เอาให้ค่ะ โชคดีหน่อยค่ะมื้อนี้ แต่เจ้าของบ่ทันได้จักตัวอยู่ค่ะพี่น้องฮอดบ่ตอด ย้านได้เอานกตัวนี้ไปลาบอยู่ค่ะ เอานกยักษ์ก็มา ป๊าดพี่น้องเครื่องบิน อ้าเครื่องบินทหารค่ะพี่น้อง โอ้ สวยค่ะสวย อย่าว่ามาจับข่อยเด้อ โอ้ลาล่า jamais trop comme ça jamais vu ça บ่เคยเห็นมันนั่น อันสนามบินอยู่ฟากตรงข้ามค่ะพี่น้อง โอ้เบิ่งนก นกก็พอนกเครื่องบินก็พอเครื่องบินค่ะพี่น้อง โอ้ มันเห็นเครื่องบินมา มันบินนำก้นบ่นี่ ป๊าดเครื่องบินทหารค่ะ โอ้ลาล่า นกอะไรไม่รู้ค่ะ ขาว ขาวเต็มท้องฟ้าเลย บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง วิวสวยค่ะ บรรยากาศดีมากมาก ร้อนจนไหม้ค่ะมื้อนี้ สิบหกองศาค่ะพี่น้อง ปลาก็มิดอิ่มซิมอยู่ค่ะ มันย้อนหมูค่ะมื้อนี้ ดีที่มีอั่นพ่อใหญ่เพิ่นใจดีค่ะ มางวดนั้นก็อั่นเลาเป็นคนเอาให้ค่ะปลาก็เดะ มายามใดมันย้อนหมู่ค่ะ เจ้าของก็บ่บ่ตอดจักเทื่อปลาก็เดะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะสิได้จักโตบ่มื้อนี้ คันเพิ่นบ่เอาให้สิได้กินแลงบ่ อ้ายเบิ่งเป็ดทางพู้นค่ะพี่น้องไกลไกลพู้น เป็ดสองตัว ฝั่งทางฟากไปอีกแล้วนก โอ้ย มีตาข่ายดักนกเนาะค่ะ เอาทั้งนกทั้งปลาบ่ฮึ ฝั่งใดอันโตใหญ่กว่านี้ค่ะ นกอันอิหยังบุค่ะ โอ้ ลมลมลม เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ลมหลาย จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ค่ำแล้วค่ะ สรุปแล้วค่ะบ่ได้จักโต อันโตได้ก็มันย้อนหมูค่ะพี่น้อง อันพ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นใจดีเพิ่นเอาให้ปลาโตใหญ่ค่ะพี่น้องเบิ่ง ได้แล้วแลงอยู่ค่ะแม่นเจ้าของบ่หมานก็ได้แล้วแลงอยู่ค่ะ ใจดีค่ะ อยู่นี่เขาเจ้าอั่นซีดเบ็ดเขาเจ้าบ่กินปลาค่ะ ก็เลยโชคดีของจ๋าไปค่ะ จ้ามื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้เด้อค่ะ มาตกปลาแม่นบ่หมานก็หมานคือเก่าค่ะพี่น้อง <laughs> เข้าใจ <laughs> เว้าแล้วฟังยากเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าแหน่เด้อค่ะสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย